ตัดภาพไปที่ภาคใต้กันบ้างค่ะช่วงนี้มีการแข่งขันกีฬารายการใหญ่เหมือนกันกีฬานักเรียนอปทหรือว่ากีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้เปิดฉากชิงชัยอย่างเป็นทางการแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตจากรายงานกันค่ะ
ครับ ครับ
การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ 39 เมืองคนดีเกมส์ในปีนี้ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ 16-25 มกราคม แข่งขัน 13 ชนิดกีฬา เป็นกีฬาบังคับ 11 ชนิดกีฬา ได้แก่กรีฑา เทเบิลเทนนิส วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลชายหาด ฟุตบอล ฟุตซอล เซปักตะกร้อ เปตอง แบดมินตัน หมากรุกไทย และหมากฮอสไทย ใน 4 รุ่นอายุก็คือ 12 14 16 และ 18 ปี และ 2 กีฬาสาธิต คือจักรยานขาไถ และ e-สปอร์ต เมืองคนดีเกมส์มีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จาก 5 ภาคและกรุงเทพมหานคร รวม 20,000 คนเข้าร่วมแข่งขัน การเตรียมงานทุกด้านพร้อมสมบูรณ์ ทั้งด้านสนามกีฬาและที่พัก มหกรรมกีฬานักเรียนอปทครั้งนี้ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวของสุราษฎร์ธานี ก่อนจะถึงช่วงไฮซีซั่นปลายเดือนนี้ได้เป็นอย่างดี
จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งในการเตรียมตัวในการที่เป็นเจ้าภาพที่ดีของเราเนี่ยเราก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งท่านเป็นหัวเรือใหญ่นะครับ มานั่งเป็น ประธานในการจัดการแข่งขันให้เลยนะครับ ซึ่งภาคีเครือข่ายที่มาร่วมกับเราเนี่ยก็มีทั้งส่วน ราชการนะครับ แล้วก็ภาคเอกชนหลายหน่วยงานนะครับ อาทิเช่นถ้าเป็นภาคราชการเนี่ยนี่เสียไม่ได้เลยก็จะมีทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนำทีมนะครับ จะมีผู้ร่วมการแข่งขันนะครับ รวมทั้งหมดรวมถึงสตาฟนะครับทั้งหลายเนี่ยประมาณ 20,000 คนนะ ก็ทำให้จังหวัดสุราษฎร์เนี่ยคึกคืนเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจไปอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ก็ทั้งที่พักโรงแรมนะครับ ร้านอาหารทั้งหลาย ก็ทำให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์เนี่ย ได้เศรษฐกิจได้ ดีขึ้นในช่วงนี้นะครับ รวมถึงอำเภอข้างเคียงครับอำเภอข้างเคียงก็จะมีพวกอำเภอกาญจนดิษฐ์อำเภอบ้านนาเดิมอะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีการสนามแข่งขันไปถึงที่นู่นด้วยนะครับ ก็จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วยนะครับ
สำหรับเมืองคนดีเกมส์ในช่วงแรกจะเริ่มแข่งขันกีฬาประเภททีมทั้งเซปักตะกร้อ ฟุตบอล ฟุตซอล และวอลเลย์บอลชายหาดและในร่มรอบแรกทั้งชายและหญิงในทุกรุ่นอายุ เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุติรายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ